สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตียวสิพามากินต้มปลานิลเด้อจ้านี่ ลูกสาวก็ต้มปลานิลนี่จ้า กับป่น
ใคร
ลูกสาวนั่งนกนั่นแล้วนั่งอิง ป่นปลาเด้อจ้า แล้วก็ผักคือเก่านี่ล่ะจ้าผักนี่ มาจ้าแซ่บๆกับยายเตียวจ้า หลานบ่กินหลานอิ่มแล้ว หลานอิ่มหลานไปแล้วพุ่น ไปแล้วแต่เอง
บาย
ไปประตู <coughs> เอ้ย บอกขึ้นกับไอรถเนาะ
แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กับให้พี่อิงกับยายเตียวด้วยนะคะ
จ้า น้ำต้มใส่ป่นปลาก่อนจ้า
หนูพูดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนูก็จะดูหนังแล้วไม่รู้ว่า
หลานจะไปเบิ่งหนัง
ยายแต่
มาจ้าแซ่บๆกับยายเตียว ต้มปลานิ่นจ้ะ ต้มปลานิ่น ไงลูกสาวเขาต้ม มาแต่เฮ็ดงานกะเขาเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าแล้ว ได้มากินกันมาจ้ะแซ่บๆกับยายเตียว กินน้ำต้มสดคอลงคอ บ่ใส่ช้อนกลางเลยอยากกินผู้เดียว แซ่บอยู่จ้ะ ผักสเปียนอดกินกับป่นจ้ะ ป่นปลา แซ่บเลยจ้ะ สดน้ำรองคอ เดี๋ยวจากตอนปลานิล ตอนปลานิลนี่ไง ตอนปลา มาแซ่บๆกับยายเตี๋ยวจ้ะ บ่มีผักอิหยังใส่หลายดอกอยู่เมืองนอก ต้มให้ ก็มีผักน้อยๆใส่ละมั้ง กินพออยู่ได้จ้ะ ไปบ้านเฮา ให้ไป สูบจากสระมาต้มเนาะจ้ะ มันจะแซ่บคัก ปลา ใหม่ๆสดๆยายเตี๋ยวสิไปไทย ปีหน้านี่สิได้ไปบ่จ้ะ เราสิไปปีใหม่ สถานการณ์จั่งซี้มันสิเป็นตาได้ไปบ่จ้ะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากให้ยายเตียวไปหาก็ เขียนคอมเมนต์มาเลยจ้ะ ยายเตียวไปไทยยายเตียวสิไปหาจ้ะต่างไปเที่ยวเล่นนำ ยายเตียวว่าสิไป ซื้อถาดใส่กระดูกให้พ่ออยู่ ถมดินไว้แล้ว อยากได้ถาด ไป ซื้อถาดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ให้พ่อเด็กน้อย ที่เพิ่นตายไปแล้ว ยายเตียวก็จะตักบาตรบ้าน ครั้งที่สามอ่ะวันนี้ก็ครั้งที่สามครั้งสุดท้ายจ้ะ นอกนั้น ยายเตียวก็สิไปเที่ยวเบิ่งแหละ อยากไปก็สิไปเที่ยวเบิ่ง ถ้าผู้ใดอยากให้ยายเตียวไปหาก็ คอมเมนต์มาด้วยจ้ะ ยายเตียวจะไปเล่นนำ อยากไปหาอัน ยายนะ ยายอุ้ยผ้าขาวใหญ่นะจ้ะ คือสิ ไปกินนำกันคือสิแซ่บคักเนาะ เห็นเพิ่นกินแต่ละชิปละชิปก็ได้ เห็นเพิ่นกินแต่ละชิปแต่ละชิปเนี่ยโอ้ แซ่บคักเลยล่ะ ยาย อยากไปกินข้าวนำกันเนาะจ้ะ เขียนตั้งแต่คอมเมนต์หากัน กินปลาอย่างก้าง ก้างปลานิล ก้างหลายจ้ะ แต่ดีมันก้างใหญ่ แซ่บเลยจ้ะ มาซดน้ำมันได้จ้ะจ้ะ ตอนปลา ทั้งกินมือทั้งกินช้อน ให้ทางบ้านเพิ่นขุดสระ ส่งเงินให้ยายขุดสระ เขาไปเลี้ยงปลาเนาะ จั่งใดดอก ปรับที่นาเลี้ยงปลา คิดว่าดอกว่า เขาขุดแล้วล่ะจ้ะ 9,000 เห็นยายบอก ให้งบ 10,000 เด้อ เขาขุดเบิด 9,000 ขุดสระเอาดินถมนาบ่ให้มันต่ำ แต่กี้ให้เขาเช่าเฮ็ดอ้อย มันยัง 3 ปีแล้วก็เลยบ่ให้เพิ่นเฮ็ดต่อ ก็เลยบอกแม่ว่า ขุดสระซะ ยายก็เลยจัดการซะ เลี้ยงปลานิลตัวใหญ่ๆ จั่งซี้ ต้มคือสิแซ่บเนาะจ้ะ ต้มสู่หมู่สู่พวกไป ยามไปยาม ไปเยี่ยมไปยามกัน ไปเยี่ยมไปยามกัน ต่างกินปลากัน นำขอบสระคือแซ่บเนาะจ้ะ ก้างปลา ปลาตัวใหญ่ๆ สิเอาปลาตะเพียนลงอยู่จักอันนี่อยู่จ้ะ เพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดส้มปลาแซ่บแซ่บแหม แม่ยายเตียว แม่ยายอยู่บ้าน เพิ่นเฮ็ดส้มปลานี่ โอ้ สุดยอดเลย แต่ยายเตียวเฮ็ดบ่เป็น โอ้ย ยายเตียวเฮ็ดส้มปลาบ่เป็น มันสั้นแค่นี้แหละเนาะจ้ะ จะกินต่ออยู่จ้ะ มันโดนแล้วมันสิตัดแหม จ้า หวัดดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายเตียวแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้แหน่จ้า